ของขายก็ขายครับก็กินนะแบบตื่นชีวิตประจำวันเนี้ยมันมีอย่าง soft cookie อย่างเงี้ยหรืออย่างไอตัว classic cookie อย่างเงี้ย ผมก็กินจริงๆนะอันนี้ก็อยู่ในชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาบางทีก็กินบ้างหรือว่าเป็นขนมปังกระเทียมอย่างเงี้ยก็กิน
บอก มีคนบอกว่าบอกกิโลแคลอรี่ก่อนกินของหวานอย่าถามหากิโลแคลอรี่
โอ้ นะครับ
ความจริงมันก็มีแหละครับแต่
คณะกินแต่พอดีอ่ะ <laughs> แต่ใครไม่พอดีนะเนี่ย
กินเสร็จดื่มน้ำดำเดือฟันผุพี่เคนกินไม่หยุดเลยอยากชิมแล้วพี่คชาซ้อมหนักไหม เรื่อยๆเลยครับ Your hair color is fading yet. พี่คชาคุกกี้แครนเบอรี่ อ๋อชอบคุกกี้แครนเบอรี่ผมก็ชอบมากครับเป็นอะไรที่ผมชอบมาก
ใช่ครับ
มันมีทั้งความเปรี้ยวความหวาน
ใช่ อร่อยอร่อยเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบเลย
อ่าครับ
แล้วตอนนี้ล่าสุดคือ IG ที่ลงไปเป็นตัว เป็นตัวคริสต์มาสเซ็ตนะฮะ
ว้าว
เพราะเทศกาลด้วยนะแพ็กเกจมันจะอยู่เป็นคาดเขียวกับแดงนะฮะถ้า ใครที่อยากจะซื้อเป็นขนมของขวัญก็ได้
We wish you a Merry Christmas.
เหมือนกันนะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เป็น soft cookie อิ่มแล้ว
ก็สมควรเลยครับ
อิ่มแล้ว
เขาจะทำสีผมสีนี้น่ารักดีครับมัน fade ครับมัน fade เฉยๆครับเพราะปกติตอนแรกมันจะเป็นโทโดโรกิโชโตะมันจะแบบครึ่งหนึ่งแดงจัดๆครึ่งหนึ่งสีแบบเทาๆขาวๆมัน fade ออกแล้วครับด้านแดงๆ
ไม่อยากดูอ่านคอมเมนต์
พี่หยุดกินก่อนอยากกินเนี่ย
ติดฟันด้วยขอโทษ
โอ้ล่ะ
ขอโทษนะ
สีเริ่ม fade แล้วรอบหน้าลองสีผมบาคุโกไหมบาคุโกเคยทำมันจะเคยแล้วมันก็ออกสีแบบทองทอง
บัฟโกคือตัวอะไรวะเนี่ย
บอลบอล ตัวใหม่เคยดูไปดูซะ ถ้าเห็นเรายิงฟันหน่อย Do you believe in Santa? Do you believe in Santa?
Yes, I believe.
Can you tell me about the reasons?
My bedroom have a sock in the head อ่ะ แล้วก็มา ถาม
In your bed, right?
Yes, every day when I wake up in the morning นะ <laughs> See every day เลย
<laughs> Can I put you on the wish list? Christmas? Are you both Catholic? No. ซ้อมคอนเป็นยังไงพี่กระชา เคยห้อยถุงเท้าปลายเตียงไหมเคยครับ
เคยครับเหมือนกัน
แล้วผมก็เจ็บช้ำมากเลยตอนเด็กๆไม่ใช่
ถุงเท้าหาย
มันว่างเปล่า
อ๋อนึกถึง
ตอนเด็กๆไง เหมือนกับคำถามที่ว่าคุณเชื่อเรื่องพระเจ้าไหมใช่ครับ มันเรียก stocking เพราะคุณ
Stocking ใช่ไหมครับ ผมไม่รู้กันนะ ใช่ปะ คืออะไร stocking ถุงเท้าที่ห้อยอยู่บนเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวไม่รู้ไงไม่รู้ว่าคำนั้นเขาเรียกว่าอะไร
ทำไม fansign อัลบั้ม Boyfriend ถึงจัดตอนเช้า เพราะว่าตอนเย็นศิลปินไม่ว่างครับ ศิลปินจะไปปาร์ตี้ครับผม
อ๋อ
Who is the guy behind me? He is my
โอ้ brother
young brother.
อ๋อไม่ โอ้ brother
Go.
อ๋อ
He's my young brother. Cosplay, cosplay. No, no, not now. จำฝังใจอันนี้ซันต้าใช่ครับ Say hi to Brazil. ปาร์ตี้ที่บางบอนเย่เย่ พี่บอล
พี่เบิร์ดอ๋อ
ปาร์ตี้บางบอน
เดี๋ยวข้ามสู่บางบอนครับ
เจอแฟนโทเปียครั้งแรกตกหลุมรักเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลองมาเจอกันครั้งที่สองที่ Be My Boyfriend ได้นะครับ
อื้อหือ
I'm going to my class. Bye
บาย
Bye. Good luck. Do you like anime? Why not?
ฮะ
ฮะ
ก็ตามสบาย
ไปไหนอะ
เดี๋ยวไปดูนู่นดูนี่หน่อย นะครับเดี๋ยวผมไปก่อน
ชวนคบนะเลโท จัดไป จัดมาขอให้มา
อะไร
ไม่ต้องรู้หรอกเด็กไปนอนได้แล้วกินนมนอนไปลูก
ครับผมไปก่อนนะครับทุกคน
ครับ
ฝันดีนะครับ
ผมไปแล้วเหมือนกันครับวันนี้
อ้าวไอ้
ไปพร้อมกันเลย
กูไปก่อนเดี๋ยวมา ผมไปก่อน
ไปไหน
ผมต้องไปก่อน ตามบทผมต้องไปก่อน
อ๋อตามบทมันต้องไปก่อน
ผมวันนี้ทุกคนนะครับผมไปก่อนนะครับ
แต่กูต้องอยู่ใช่ไหม
ดูก่อน เอาไว้ผมฝากนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของ ของอาร์ตไนนะครับหรือเทโคด้วยนะครับเดี๋ยวมีออกมาแน่นอนนะครับติดตามทางจีแล้วก็ตอนนี้ผมอยากบอกว่าตอนนี้อย่างกระซิบบอก ปฏิทินเรา ตั้งเป้าไว้400ตอนนี้เราได้300แล้ว
ว้า
อีก 100หนึ่งครั้ง
ว 100ชุด
ฝากด้วยไปแล้วครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับแค่นี้เลยเฮียฝากแค่นี้เลย
โอเค
มีตามบทด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบทอะไรของมัน ฝันดีครับเคน ใจเจียนเคน500เถอะโอ้โห กลัวไม่ถึงมากเลยครับ400ก่อน You bought camping table, right? Yep. I brought some stuff because I'm gonna go to camping again very soon. มีแฟนไซน์สิ500แน่ๆเป็นไปได้นะ เจอกันนะครับทุกคนแบบนี้ผมไปละพรุ่งนี้ผมต้อง ตื่นเช้าแหละเพราะเดี๋ยวเราจะมีซ้อมกันซ้อมใหญ่กัน แล้วเจอกันนะครับทุกคนเจอกันวันเสาร์นะใครที่ไปBe My Boyfriend Concert นะครับวันนั้นต้องสนุกมากๆแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้นเลย นะฮะใครไปก็เดี๋ยวเราเจอกัน นี่ผมไปแล้วบ๊ายบาย Good night. See you all.